กราบสวัสดีท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Rival Monster นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวของเล่น Jurassic World นะ ซึ่งเป็นของเล่นจาก Jurassic World Camp Cretaceous นะ ซึ่งเป็นรุ่นของ Dino Escape นะ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นเจ้า T-Rex ครับ ซึ่งเป็น T-Rex ที่มีชื่อว่า Stom and Escape T-Rex นะ ซึ่ง Stom and Escape T-Rex ก็คือการ ผสมผสานกันระหว่าง เจ้า Epic Roaring Tyrannosaurus Rex ซึ่งเป็นดีไซน์ของเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ Crash and Tow T-Rex ที่เป็นลูกเล่นของมัน ผสมผสานกันนะครับ ให้อย่างลงตัวนะครับพี่น้อง จนมันกลายเป็นเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะ ซึ่งค่อนข้างเท่เลยนะครับพี่น้อง โอเค งั้นเราไป ทำการรีวิวกันเลยครับพี่น้อง ไปโอ้โหตบยุงอย่างเช่นนะ ล้อเล่นล้อเล่น เรามาดูกันที่กล่องกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเอาเจ้าตัวนี้ออกไปก่อนนะ ชื่อ เอากล่องมา นะครับ กล่องก็จะ เป็นประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเฟรมก่อน กล่องก็จะเป็น แบบนี้นะ เขียนว่า Dino Escape นะ นี่นะ Dino Escape แล้วก็มี Darius โลโก้ของ Jurassic World Camp Cretaceous แล้วก็ Stom and Escape นะ Stom and Escape T-Rex แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Tyrannosaurus Rex นะ หาดูได้ที่แอปพลิเคชัน Netflix นะครับพี่น้อง โลโก้ Mattel นะ นี่ลิขสิทธิ์แท้จาก Mattel เลยนะ นี่เห็นไหม4บวกก็คือ4ขวบขึ้นไปนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าโทโร่นะ Carnotaurus Toro ด้านบนจะเขียนว่า Jurassic World Camp Cretaceous เราไปดูด้านหลังกล่องกันเลยดีกว่าครับ เอ้ยเดี๋ยวลืมอะไรไว้หรือเปล่า ลูกเล่นนะครับ มันจะมีลูกเล่นเขียนไว้ด้านบนนะ แต่ผมแกะไอตัวนี้ออกไปทำให้มันลอกนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นลูกเล่นเขียนว่ามันกระทืบเท้าได้ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่ามีเสียงนะ โอเค เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะบอกลูกเล่นของมันนะ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะบอกว่า ตรงนี้ก็จะบอกว่ามันสแกนได้นะ จาก Jurassic World Flex App นะ ตอนนี้ก็จะเขียน Dino Escape เหมือนเดิมนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี ลูกเล่นของมันนะ รูปเล่นอันนี้คือ แบบ บิดหางแล้ว action ของเท้าก็จะกระทืบนะ นี่นะ ตึงตึง แล้วก็ มีเสียงก็คือ แบบ กดตรงหลังนะ ก็จะมีเสียงคำรามนะ เป็นสัญลักษณ์ลูกเสียงก็แสดงว่ามีเสียงคำรามนะ แล้วก็ พอใส่ prop ลงไปนะ ที่เป็น หน้ากาก ไม่ให้มันแบบหน้ากากที่ครอบปากอะ่ะ มันก็จะสามารถหลุดออกได้นะตอนคำราม ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า Scorpius Rex นะ ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งผมยังไม่มีนะ โอเค เราไปดูที่ตัว figure กันเลยดีกว่าครับพี่น้อง นี่ครับคือตัว figure นะ ซึ่ง detail เนี่ยดีมากครับ คือแบบจับไปปุ๊บเนี่ยตรงหน้าเนี่ยเป็นเกล็ดเกล็ดแบบเยอะมากอะ่ะ คือผมไม่คิดว่า detail มันจะดีขนาดนี้นะ คือซื้อมาก็แบบแค่แบบถูกใจลูกเล่นมันเฉยๆนะ แต่ไม่คิดว่า detail มันจะดีนะ โอเคเราดูที่ตามัน ตามันจะเป็นตาสี เหลืองนะ นี่นะ เป็นตาสีเหลือง ตัวนี้ก็จะเป็น แบบ ตรงนี้จะเป็นการ dry brush ด้วยสี สีอะไรวะ เรียกว่า สีดำน้ำตาลนะครับ นี่นะ ตรงหน้านะ แล้วก็จะพ่น air brush สีน้ำตาล เป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนๆนะ อ่อนกว่าของ ตัวพลาสติกของมันนะ มีรอยแผลเป็นด้วยนะครับ นี่นะ เห็นอาจจะเห็นในกล้องได้ไม่ชัดนะ แต่ว่ามันมีรอยแผลนะ เหมือนกับตัว Epic Roaring นะ ฟัน เรามาดูด้านในปากมันกัน ฟันจะเป็นยางนะครับ เป็น อุ้ย เดี๋ยวไปคำรามอีกแล้ว ฟันมาเป็นยางนะครับ นี่นะ ฟันมาเป็นยาง เป็นยางนิ่มๆนะ แล้วก็ ฟันจะเรียงซี่นะ พังผืดก็จะไม่ยืดตรงนะ เหมือนในหนัง มันจะไม่ยืดตรงเหมือนในหนังนะ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะ มันถ้าอ้าปากแบบเนี้ยมันจะยืดตรงนะ แต่ว่าถ้าสมมติอ้าปากแบบปกติแบบตอนมันคำราม มันจะไม่ยืดตรงนะ จะเป็นแบบโค้งๆแบบนี้นะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านในปากก็ เป็น texture แบบ หยุดร้องทันทีได้ไหม อัน texture แบบ เหมือนจริงนะ นี่ดูเพดานปาก ผมว่าผมจะไม่จับคอแหละ ไปจับขามันแทงเยอะได้ แล้วก็ texture ลิ้นนะ ก็เหมือนลิ้นจริงๆเลยนะ แต่ไม่ได้เป็นยางนะ ถ้าเป็นยางนี่มันจะดีมากเลย ส่วนด้านในปากก็ไม่มีรูให้ใส่พวกไดโนเสาร์เหมือนไอตัวอินโดมินัสนะ โอเค เรามาดูใต้เท้ากันดีกว่าครับพี่น้อง นี่ใต้เท้านะ ก็จะมีตรงนี้เขียนว่าปั๊มโลโก้นะ เป็นโลโก้ Jurassic World นะ แต่ทำไมกล้องมันโดนโฟกัสเลยเนี่ย เอาเป็นว่าจินตนาการว่ามันคือโลโก้ Jurassic World แล้วกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูลำโพงนะ แล้วก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะ นี่ สแกนได้นะ ผมให้เลย สำหรับคนที่จะเอาไปสแกนใน Jurassic World Facts App นะ โอเค ไปต่อกันเลย ปลายหางก็เป็นยางเหมือนเดิมนะ แต่เป็นยางที่แข็งมากอะ ตรงหน้านะ นี่นะ ก็เป็นรอยแผลเป็นนะ ส่วนตรงตัวนะ จะเป็นแบบคล้ายๆพวกหนังไก่ หนังกิ้งก่านะ ก็ค่อนข้างดีนะ ส่วน ลายบนตัวของมันที่เป็นสีของมันนะ ก็ผมคิดว่านะ มันเป็นสีที่เหมือนกับในหนังสุดแล้ว ตัวนี้นะ ผมก็เลยเลือกตัวนี้นะ คือแบบ สีมันคล้ายกับตัวใน Jurassic World Dominion เหมือนกันนะ ไอตัวที่เป็นตัวปัจจุบันนะ ไม่ใช่ตัวที่เป็นมีขนนะ ที่เราเห็นในตัวอย่าง โพลีกอน อ่านว่าอะไรวะ ลืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นกันเลยนะครับพี่น้อง ลูกเล่นนะครับ ก็คือ เขาสามารถขยับแขนได้นะ นี่ ไปได้ทั้งแขนเลยนะ ขยับปากได้นะ ปิดปากอ้าปากได้ แล้วก็ขยับขาได้นะ แต่ไม่ใช่การขยับไปทั้งขานะ มันจะเป็นการขยับแบบข้อต่อนะ ก็ขยับได้แค่ตรงบริเวณหัวเข่าได้ แล้วก็สามารถนี่นะ ยืดขึ้นด้านบนได้ ส่วนลูกเล่น ที่เป็น เมนหลักของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือนี่นะ จะเห็นว่ามีร่องอยู่บนอันนี้นะ ให้เรากดลงไปครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะคำรามนะ เดี๋ยวผมถอยกล้องออกมาก่อน นี่นะ มีอยู่ทั้งหมด3เสียงนะ เสียงที่2 เสียงก็จะเป็นเสียงที่ทุกคนคุ้นเคยนะ เสียงที่3นี่ก็เป็นเสียงที่ทุกคนคุ้นเคยนะใน Jurassic Park ภาคแรก ตึ้ง มันเป็นกลไกแบบถ้าสมมติคุณอันเนี้ย แบบโยกหัวขึ้นนิดหน่อยอ่ะ มันก็คำรามแล้วเหมือนกับตัวของ T-Rex Trainer นะ ที่เป็นไอตัวนั้นอะ ตัวไหนนะไอตัวสีแดงๆอะที่มันอันนั้นคือกดปุ่มนะ อันนี้คือโยกหัวขึ้น ส่วน ไอลูกเล่นนี้ก็พัฒนามาจากเจ้าตัว Thrust and Tow T-Rex นั่นเองครับ จากพัฒนาจากแบบบิดหางขึ้นอย่างนี้นะ กลายเป็นแบบกดปุ่มตรงหลังแบบนี้ นี่นะ แต่มันก็ รายละเอียดดีกว่าเจ้า Touch and Toe นะ ลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งก็คืออันนี้ครับ มันก็คือหน้ากากนั่นเอง หน้ากากของเจ้า เล็กซี่เดียวแหละ มันชื่อรุ่นว่า Dino Escape เพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องหนีออกจากกรงนะ เอาด้านนี้นะ แล้วก็เอาอันนี้ด้านนี้นะ มาใส่ด้านบนนะ แบบนี้ นี่พอมันอันกึกก็ อันนี้แล้วก็ปิดนะ ส่วนอันนี้ต้องเอาติดทีหลังนะ โอเค เดี๋ยวผมหันหน้าทีเล็กมาตรงนี้ก่อน ต้องใส่ก่อน ชึบโอเค แล้วก็ แนะนำนะครับ ให้ใส่หลวมๆแบบนี้นะ เพื่อมันจะได้เล่นลูกเล่นได้ง่ายนะ โอเค อันนี้ก็ใส่หลวมๆเหมือนกันนะ หลังจากนั้นให้คุณกดตรงนี้นะครับ คำราม อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เป็นอะไร ไอ้เด็กซี่ ล้มทำไม กดคำรามครับ นี่นะ ไออันนี้จะหลุดออกไปด้วยนะ แต่ถ้าสมมติคุณเล่นดีๆนะ ไอทั้งสามอันนี้มันจะหลุดออกไปหมดเลยนะ ก็อันนี้แค่ทดสอบให้ดูเฉยๆนะฮะ ซึ่ง ลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือการ ขยับขาแล้วก็กระทืบนั่นเองครับ นี่นะ แป๊บหนึ่ง ผมต้องเข้าไปคุม แบบนี้นะ นี่ครับ เห็นไหมครับว่า มันจะมีเสียงตึงตึงตึงนะ ซึ่งก็เป็นการเคารพตัว T-Rex ของ เคนเนอร์นะ ที่เป็นเลสเล็กนะเลสเล็กไอ T-Rex ตัวสีแดงๆนะ ที่เวลาเอามาแบบเขาเรียกว่า stomping ตรงที่พื้นอะมันจะดังแบบตึงตึงตึงอย่างนี้นะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบพัฒนามาจาก Touch and Hold เหมือนกัน คือแบบลูกเล่นแทบจะทุกอย่างพัฒนามาจากเจ้า Touch and Hold เลย แต่ดีไซน์ยังเป็นดีไซน์ของ Epic Roaring นะ เอาละครับ ก็เรามา เทียบขนาดของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ โอเค ความสูงถึงพื้นถึงสะโพกนะครับ ประมาณ ผมขอดูให้ละเอียดกันนะ6 นิ้วครึ่งครับ หรือ อะไรนะ14 เซนติเมตรนะฮะ และถ้า พื้นถึงหัว จะเท่าไหร่ แป๊บหนึ่ง8 เซนติเมตรนะครับ เอ้ย8 นิ้ว หรือเท่ากับ10 เซนติเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เทียบขนาดกับเจ้า Extreme Chomping T-Rex ที่ผมมีเลยนะ นี่นะ จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้นะ ใหญ่กว่าเจ้า Extreme Chomping มากนะ Extreme Chomping ดูตัวเล็กไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู ขนาดตอนที่อันนี้ Extreme Chomping เงยหน้าขึ้นนะ ก็จะ ยังไม่ถึงเจ้าอันนี้อยู่ดีนะ ส่วนความยาวนะครับ ความยาวก็ต่างกันนะ ต่างกันเพียงแค่5 นิ้วนะ เอ้ยไม่ใช่5 นิ้วดิ3 นิ้วนะ แล้วถ้าสมมติเจ้านี่มันเงยหน้าขึ้นมันจะเป็นไง โหสูงมากอะ ก็นะครับ ก็เอาตัวนี้ออกไปนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Stom and Escape Tyrannosaurus Rex ของ Mattel นะ ซึ่งตัวนี้ผมก็น่าจะเก็บตัวไว้ยาวเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ